Эй, бабуля, отвали!
โอ้ คนเดียวดีวะ นี่ไง เข้ามาแล้วอุ้ยนุชเขี้ยทำไมมันเล็กจังวะ โอ้ยพวกมัน หมูตัวอ้วนอ่ะ หัวหมูความบันเทิง อะไร สีแดง น่ากลัวมากเลย กูเกาไข่แบบ อ้า เออ วัตถุประสงค์ เข้าบ้านเลขที่66ค้นหาบ้านและเขาอู้เหี้ยขโมย ไม่ดีนะน้องน้องหนูหนูไปขโมยของ กด อย่าจับได้ กดสองกดที่สองคืออะไร อ่านไม่ทันเหี้ย เป็นอะไร อ๋อ วิ่ง มี stamina ด้วย มีเหี้ยเลย ไปบ้านเลยนะ666แล้วเลขแม่งโคตรเหี้ย ภาพสวยมากเลยอ่ะ666เนี่ย เปิดประตู กดค้างเหรอ เออเหี้ย มันล็อกต้องหาทางอื่น ปีนเข้าไง นี่ไง <laughs> ปีนบ้าน อุ้ยมาแล้ว ไป ไอเกมที่นี่มือต้องกดค้างทุกจังหวะเลยไงวะ อุ้ย อันนั้นกลัว เหี้ย ไม่รู้บอกว่ะ เจ้าของบ้านหลังนี้ สัญญาณเตือนประตู ต้องหาทางอื่นเพื่อเข้า เอาไอ้เหี้ย ทางไหนล่ะ กูสิหูน้ำดิ อะไร โอ้ไอ้ ไอ้ มาเอ้ยซอนต้า เอามานี่ ขอได้ไหม เอามานี่เอามานี่พี่ชายเองพี่ชายเองโอ้ยเหี้ย กูเรื่องของแม่มึงเหรอ โอ้ยกูกลัว กลัวแล้ว น่าต้องไปหน้าบ้านนะ ไป มึงจะหมดไปทำเหี้ยอะไรวะ โอ้ย วาง ได้แล้วทิ้งไป โอเค ขโมยของให้มากกว่านี้ แล้วเก็บเป็นเหี้ยเลย โอเค เปิดเลย เฮ้ย กูจะเจอเหี้ยเลย อะไรอ่ะ ฉันจะเปิดหน้าต่าง ฮะ เดี๋ยว อะไรนะตะกี้กูอ่านไม่ทัน อุ้ยเหี้ย หัวหมู ขนาดไหนวะไอหัวหมูเนี่ย นี่คือสิ่งที่กูต้องขโมยใช่ไหม เก็บมา โอ้ยโอ้ยเยอะแล้วเนี่ยเยอะแล้วรวยแล้วรวยแล้ว ขโมยตู้ดิเหี้ย พบเสื้อผ้าราคาแพง ครบแล้วหรือยัง ยังแหมได้มาตั้งเยอะเลย น่าจะไม่นานหรอกเกมนี้ ว่าง เอ้า กูหลอนหัวหมูที่นี่เหรอ และเสียงรถมาไม่หยุดเลย โอ้ my god กาด กูโดนจำนี่กู หงายหลังแน่เลย ครบ อะไรราคาแพง โอ้ยเสื้อผ้าราคาแพง ไอหมูนี่มึงใส่ของดีว่ะว่าง โอ้ยว่างเงี้ย อันนี้ต้องใช้กุญแจ โอเคงั้นเราไปหากุญแจกันก่อนดีกว่าคนดู อ่าฮะ หนังสือราคาแพงไง เร็วๆดิ ปึ๊บว่างเอ้าเฮียว่างเหนื่อยหนังสือขายไม่ได้เหรอ มันคงไม่มีใครอยากได้หรอกมั้ง ว่างเฮ้ยมันว่างตลอดเลยวะนี่เอาที่อะไรขายขายมาทั้งบ้านนี้ ทีวี โอ้ย โห กี่บาทแล้ววะเนี่ย 6,000แล้วอ่ะจะครบแล้วอ่ะเอาอ่ะ เฮีย กูเป็นโจรชั้นนำ ว่างโอ้ยกระจอกจังวะตู้นี้ ว่างอยู่วะว่างโอ้แม่งตาย กูเอาแค่นี้ได้ไหมแค่นี้กูรวยแล้วเนี่ย ว่างแม่งตาย โอ้ยมีดเออคง โอ้โหสีทองด้วยโอ้ย หันหลังไปจ้าเอ๋ รหัส972ตู้เย็น เต็มไปด้วยอาหารกูอยากรู้ไหมกูอยากได้เงิน อะไรเงิน กูรูปหมูอย่างเงี้ยอะไรกับหมูว่าบ้านนี้สงสัยชอบแดกหมู ชอบแดกหมูเหมือนกูเลยอ่ะ คือเก็บบนนี้แล้วจะมีอะไรวะ ไม่มีแล้วได้เสื้อผ้าไหมว่างไม่งตายไหนดูนี้ ว่าง ชัวร์ ว่างโอ้โห จะครบแล้วอ่ะ พบอะไรราคาแพงโอ้ย499วางโอ้ยเฮียกูรวยแล้ว เก็บดิ ครบแล้วปลดล็อก ห้องที่ล็อกไว้ทั้งหมดเพื่ออะไรวะ ฉันต้องการอะไรสักอย่าง เอาล่ะต่อไปภารกิจคืออะไรหนอ หากุญแจก่อนไป เหี้ยอะไร เดินออกมากูเพิ่งเห็น โอ้ยกุญแจ ได้มาแล้วพบกุญแจ เปิดดิ อุ้ย โอ้ไม่เชี่ย ชั้นใต้ดินเชี่ยน่ากลัวจังวะ ต้องมีใคร อยู่แถวนี้แน่เลย ไม่มี เปิดดิ อ้าวกุญแจ กุญแจแล้วมีเครื่องหมายตกใจไม่ใช่ตกใจสงสัย แล้วหน้าจอเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย เครื่องเริ่มร้อนแล้ว ไม่ใช่ห้องนี้ฮะน่าจะด้านบนเลย มีอะไรโผล่มาไหม jump scare ไม่มี ห้องนี้เปิด โอ้ยเหยียดแม่ โผล่มาหาพ่อหาแม่ตรงนี้เหรอ ดูดิ เชี่ยตกใจหมดปิดดิ ปิด save มีเลย เอา โอ้ โอ้ มีกุญแจเชี่ยมีทองด้วย ที่เหมือนเก็บได้นะเนี่ยเก็บได้ ชี่กูรวย กูออกเลยได้ปะเนี่ยกูรวยแล้ว ดูดิเปิด ครบทุกห้องแล้ว เฮียอะไรอ่ะ อุ้ยพี่ชายทำอะไร วิ่งวิ่งไปไหน เฮียแล้ว เสือให้มาวิ่งตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้ วิ่งวิ่งไปทางหน้าต่าง วิ่งวิ่งวิ่ง มันไม่ใช่ทางนี้เหรอมันตีแล้ว อ่ะกูจุกกับมันหน่อย จุกไอ้น้อง ทางหน้าบ้านแน่เลย ไอ้อ้วนตามกูไม่ทันนะเด้ เฮียกูขอโทษ อะไรทำไมอยู่ดีมืด ใคร เฮียอะไร อันนี้ไม่ใช่หน้าบ้านเหรอ ไปต่อ โอ้ ต้องหา นี่อะไร โอ้เหี้ย เอ้ยของเสียเงิน อ่ะจบละ ไม่ไอหมูเหี้ยนั่นน่ะ อยู่ดีก็หายไปเลยหายดื้อๆเลย หมู มันยังอยู่ที่เดิมไหม โอ้ my god โอ้ประกาศมึงไปไกลๆดิ กูได้มาแล้ว มันต้องแอบดูกูอยู่แน่เลยวะมันก็อาจจะทำแบบ ไอคนที่นอนอยู่ตรงนั้นอะเอาหัวหมูมาใส่หัวกูอะ เหี้ยกูจะกลายเป็นหมู อือฮึเดี๋ยวดิ ให้กูตัดเหรออ๋อตัดพวกไอ้นี่ฮะให้มันพังไปเลย เดี๋ยวเซอร์ไป โอ้ไม่มันล็อก ต้องหากุญแจ โอ้โหไอ้เหี้ยกุญแจ ดูให้ทั่วเลยเผื่อมี คงไม่มีแล้วมั้งตรงนี้ เสียงเหี้ยเลย อยู่แถวนี้เหรอ เอ้าไอ้น้องถือว่าอยู่นี่เอง เอามาดิ เฮ้ย ใครบางคนล็อกไว้ นี่ก็มาตรงนี้ เออกูว่าแล้วต้องมีสักอย่างกับตรงนี้ ไป Let's go มันตามกูมาในท่อแน่เลยวะคนดู เราต้องรีบ ลงมาแล้ว ฮึบ เฮียอะไร ฉันควร อะไรอ่ะฉันควรค้นหา โอเคหาของชั้นใต้ดินเผื่อมีประโยชน์ หาเฮียเหรอกล่อง ชี่ กล่องจุ่ม เฮ้ย ได้พบค้อน มาทำอะไรค้อนเอาไปทุบ หัวหมูเฮียนั่นเนี่ย เฮ้ยอะไรจริงๆ เย็ดแม่มึงเผาบ้านเลยวะ ไฟไหม้ เดินไปไม่ได้โอ้แย่แล้ว มันบังคับอ่ะ กูจะเป็นลม โอเคค้อนมาทุบ หนี หนีเฮียหมูนั่น แล้วอยู่ดีมันก็หายไปเลยอะ บ้าเปล่ามันไปไม่ได้ ไป โอ้ไปแล้ว เฮ้ยกูโดดลงมา โดด ฮึบ แหมดิจิตอล ไงต่อ
大香蕉，一条大香蕉。
ไอ้เหี้ยมึงไม่มีอะไรจริงเหรอวะ จบแล้ว จบแล้วก็คือจบดิ เออเฮียกูจบคลิปแค่นี้แหละเออเหี้ยไปแล้วกูจะไปนอนแล้วง่วง